สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วนะคะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องของวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2566 แล้วเนาะค่ะ FC กับมื้อนี้เนาะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของย่าขวัญแล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะ ของเซียนศรีสะเกษก็จะเป็นฮานอย บ่แม่นฮานอยเนาะ เพิ่นให้มาแค่ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะ ฮานอยเพิ่นบ่ให้เนาะ ไม่หยัง อย่าฟ้าวเปิด ทำคลิปอยู่ เอาปิดก่อนแล้วค่อยเปิด อิหยังแม่เฒ่า เว้าแฮงๆ ก็ได้ เอิ้นไปกินมะม่วง ขอบใจ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวไป พากันเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะฮะ เล่นน้ำส้มใจเนาะ เนาะ ส้มใจเนาะ เล่นน้ำนี่เนาะ ฮะ อย่าเฮ็ดให้กัน น้ำเข้าดังเข้าหน้าแสบลูก เนาะ เป็นได้เด้ FC มื้อวานนี้มีผู้ใดถูกเด้เนาะ มีคนถูกบ่เนาะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำเนาะ ผู้ใดบ่ถูกก็สู้ต่อคือเก่าเนาะค่ะ FC เนาะ ก็แม่เพ็ญก็บ่มีหยังหลายเนาะ แต่ละมื้อก็จะเอาแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ มาฝากมาต้อน แต่ว่าคลิปนี้พิเศษเนาะ คลิปนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามีรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะ วิ่งบนเม็ดเดียว วิ่งล่างเม็ดเดียวเนาะ ให้ FC ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดของเซียนศรีสะเกษเข้าบ่อยมากเนาะค่ะ ส่วนของพี่ประหัตถ์แล้วก็เซียนเชียงใหม่ค่อยตามมาทีหลังเด้อค่ะเนาะ ถ้า FC ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพ็ญทุกๆ วันด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเนาะค่ะ นี่จะเป็นอีหยังเขาเอิ้น คางน้ำประปาบ่ เขาเจ้าเอิ้นอีหยัง บ่ฮู้จัก นี่เด้อค่ะ แดดอากาศร้อนหลายเนาะ อยู่หลวงพระบางนี่ หมอกครึ้มดำมืดหมดเลยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเผาป่าหลายเนาะค่ะ FC เขาเจ้าจุดไฮ่ เผาไฮ่เผาป่า ไฟลามไฟไหม้เบิดเนาะ ป่าเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้อากาศเป็นพิษเนาะ มลพิษหลาย อันควันไฟเนาะ เบิ่งอัน อยู่บ้านเพ็ญนี่เนาะ ผู้เฒ่าผู้นางเนาะ ไฟไหม้เบิดเนาะค่ะ FC ไป เดี๋ยวเพ็ญพา FC ไปเบิ่งแนวทางกันว่ามื้อนี้ของย่าขวัญจะได้ตัวใด เมื่อวานนี้ของย่าขวัญก็เข้าเนาะค่ะ มาเบิ่งต่อมื้อนี้กันเลยจ้า เพราะว่ามื้อนี้ย่าขวัญได้เน้นมาให้แล้วเนาะ เพ็ญก็ขอขอบคุณย่าขวัญแล้วก็เซียนศรีสะเกษหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อนให้ FC ทางช่องน้องคำแพงทุกๆ วันนะ คำแพง เฮ็ดหยังอยู่ลูก หวัดดีจ้าเร็ว เร็ว หวัดดีจ้าก่อน
กินมะม่วงมันก่อน
หวัดดีจ้าก่อน หวัดดีจ้าก่อน หัวโล้นไม่ไปอาบน้ำเหรอ มื้อนี้บ่อาบน้ำนำเขาเนาะ อาบแล้วออกแล้วค่ะ FC <laughs> มันฮ้อน อากาศฮ้อนหลาย มันนอนบ่ได้ คำแพง คือเฮ็ดผู้งามแท้ สิไปไส
อ๋อ สิข้ามไปเมือง ไปตลาด
<laughs> มันคั่ง มันมีของคั่งเนาะ กระเป๋าของคั่ง บ่ต้องไปซักมัน
โอ้ สีดำ
ลูกสาวฝากเงินมาให้ยืมเด้อ
ไม่มีจ้า
เออ บ่มีหยังฝากมาแล้วเนาะ ยืมแด่ ยืมลิ้นบุญ
อีบ้า คนละงองข้าวอยู่
เอ้ย เมื่อกี้เอ้ยผู้ที่ห้าเนาะ นี่ คนท้องนี่ผู้ที่ห้าเนาะ อันนี้ผู้ที่สี่ ผู้ที่สี่น้อยๆ เออ ผู้ที่สาม โอ้ย คนที่สามเนาะ คนที่สาม พี่สาวคนที่สาม เมื่อกี้ คนท้องเมื่อกี้คนที่สี่ ส่วนเพ็ญเป็นคนที่ห้าเนาะค่ะ FC เว้าผิด คืองามแท้ เอื้อยข่อยเนี่ย เอ้า แฮงเว้าแล้วแฮงขึ้นใจ เดี๋ยวจะลอยขึ้นฟ้าพุ้นแหละ <laughs> แม่ลูกสาวเจ้างามคือไผ <laughs> นี่เนาะ อยู่ครอบครัว เอื้อยๆ น้องๆ อยู่นำกันเนาะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ กะมาโฮมมาเต้ามาโฮมกัน เดี๋ยว นี่เด้อ FC มาเบิ่งแนวทางของย่าขวัญกันก่อนเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้วิ่งรูดห้า บ่มีตัววิ่งตัวรูดเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะ FC เพ็ญขอโทษหลายๆ เพิ่นจับคู่มาให้เลยจ้ะ ว่า แล้วก็เน้นมาให้พร้อมเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้ 53 อันนี้ 3 เด้อค่ะ เพิ่นเขียนอันผิดแล้วเพิ่น นี่จะเป็นเลข 3 เด้อค่ะ 53 54 50 เนาะ แล้วก็ 58 51 01 04 08 48 03 เนาะ เน้นที่ 53 54 50 เนาะ เน้นที่สามคู่เด้อค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยของวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2566 นะคะ FC แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะ FC มื้อนี้ก็เข้าอีกแน่นอนเนาะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปรวยๆ กันเลยจ้าเนาะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญจับคู่ให้ 53 54 50 58 51 04 08 48 แล้วก็ 03 เนาะ เน้นที่ 53 แล้วก็ 54 50 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้แนวทางฮานอยของย่าขวัญไปแล้วค่ะ กลับมาเบิ่งต่อเลยจ้าว่าของเซียนศรีสะเกษได้ตัวไหนให้เนาะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้แนวทางฮานอยมาเนาะ เพิ่นให้แค่ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้วันที่ 12 เมษายน 2566 ให้มาบนล่างเนาะ วิ่งรูด 4 กับ 9 ค่ะ 4 กับ 9 จับคู่สามตัวให้ก็มี 294 247 เนาะ ลาวพัฒนาจับคู่ให้ 294 247 สองตัวให้ก็มี 47 42 45 48 เนาะ แล้วก็ 91 92 94 79 เนาะ นี่ค่ะ เน้นที่ 47 แล้วก็ 42 94 เด้อค่ะ นี่ค่ะ เน้นที่สามคู่เด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษเด้อค่ะ เนาะ แคปหน้าจอแล้วบ่จ้า FC แคปหน้าจอแล้วมาเบิ่งต่อที่รัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะ ใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะ ใกล้มื้อแล้วค่ะ นี่จะเป็นชุดเต็มเนาะ ชุดเต็มของแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษให้มาเนาะ นี่ค่ะ ชุดเต็มเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่ามันเป็นชุดเต็มเนาะ เอา เอา นี่ค่ะ เพิ่นเขียนหนังสือบ่ถืกก็ขอโทษนำเด้อค่ะ ถืกอยู่แต่ว่าเขียนบ่งามเนาะค่ะ นี่ เอา รัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษวันที่ 16 เมษายน 2566 เนาะ อ้าว นิ้งเก็บให้แม่เนี่ย นี่ ได้ละ นี่เนาะ เพิ่นให้บนวิ่ง 2 เม็ดเดียวเนาะ ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเข้าดีเนาะค่ะ FC แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นจับคู่พลาดไปเนาะ นี่ค่ะ บนวิ่ง 2 เม็ดเดียว จับคู่ให้สามตัวก็มี 072 0 กับ 072 083 เนาะค่ะ FC จับคู่ให้ก็มี 72 82 83 เน้นที่ 72 แล้วก็ 82 นะคะ ส่วนล่างวิ่ง 9 เม็ดเดียวเนาะ ล่างวิ่ง 9 เม็ดเดียว ก็คือ 96 95 แล้วก็ 92 เนาะ นี่ค่ะ ล่างวิ่ง 9 เม็ดเดียว เอาไปวิ่งได้เลยเนาะ ของเซียนศรีสะเกษเข้าดีนะคะ FC นี่ค่ะ ล่างวิ่ง 9 เม็ดเดียว 96 95 92 เน้นที่ 96 แล้วก็ 95 เด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ตามนี้เนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะ ของวันที่ 16 เมษายน 2566 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ใกล้มื้อแล้ว มื้อนี้วันที่ 12 อีก 3-4 มื้อเนาะค่ะ อีก 4 มื้อก็จะได้ข่าวดีกันแล้วว่าผู้ใดจะได้จะถูก ผู้ใดจะบ่ถูกเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้แล้วเนาะ ก็ให้ FC ทั้งช่องเอาไปรวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเลยเด้อ กับแนวทางของย่าขวัญแล้วก็เซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะ นี่ลูกสาว สบายดีเด้อลูก
สบายดี
เฮ็ดดีๆ งามๆ ลูกสาวคนโตของเพนเองเด้อนี่ ได้จักปีแล้ว
3
13 ปี อยู่ห้องใด
ม.2
ม.2 ปีหน้าก็ ม.3 เฮียนเก่งบ่
บ่ปานใด
บ่ปานใดจั่งใดก็เฮียนให้มันเก่งตั๊ว ฟังความ เฮ็ดอยู่นำแม่เฒ่าเนาะ ลูกสาว ลูกชายอยู่กับยายเนาะ เพนมีสองคนอยู่ที่ลาวเนาะ นะคะ สุดท้ายเพนก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องทุกๆ คนเด้อค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องเนาะ ขอให้ทุกคนปีใหม่ฟ้าใหม่มีแต่ดีสิ่งดีๆ เนาะ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวของทุกท่านเด้อค่ะ คลิปนี้เพนก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย